คุยบ่บ่ถึง
อย่าง
บอร์เดอร์พี่น้องบอร์เดอร์
รอบรอบเมื่อกี้นี่เข้ามาเขาให้จ้องไหน
รอบตึง
รอบพระรามสอง
รอบตึง
รวบรวบตึงหางม้า
ทางมา
ผมตรงใช่ไหม
แม่น
แล้วข้างหน้าเราทำยังไง
ข้างหน้าปกติบ่ได้เห็นหยังอ๋อเขาแสกกลางมื้อน่ะ
แล้วเขาแสกข้างหน้านี่ไหมเขาเดี๋ยวเอาลงบ่
บ่เขาแสกกลาง โอ้เขารวบเขาเขาเขารวบตึงแล้วเอาลงเอาหน้าลง
เอาหน้าลงสิบ่
แม่น นี่นะถึงแล้ว
เราขึ้นกี่โมงอะ
ถูกต้องแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอานี่ไหม
เอาจังไว้กันเลย
เออ
ขึ้นกี่โมงครับเพื่อน
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่ทุ่มครึ่ง
เราไปเป๊ะใช่ไหม
ไม่เราไปเราออกสี่ทุ่มตรง
ออกจากด้อมมาต่อตรงนี้บ่ได้ บ่ได้ดูดอกฝุ่นมาทัน เอา วันนี้จะได้สระผมแล้วเย่ เน่ามาสองวันแล้ว ขั้นหูค่ะ พี่น้อง ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้นะทุกคนนะ ซื้อตอนนี้ยังทันนะเพราะว่าเราขึ้นสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ซื้อตอนนี้ยังทันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
เลยนี่
ตาเขามันทั้งฉ่ำเลยคุณเต๋อ มันยังบางๆอยู่
บางบ่เขาบอกเขาได้เห็นหรือเปล่าเปิดไฟใส่ก่อน
ไม่ตามันต้องข้างบนมันต้องดำกว่านี้นิดนึง
เราจะเปิดไฟได้มั้ง
คนมันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่หรอกนะ เพราะเรานั้นมันไร้ค่า แต่จึงไม่เวทนา สวัสดีครับผม
สั้นเนี่ยแพรวพราว
เจอครับทุกคนครับ ออกเชสดดูเพลงเนี่ยแป๊บนึงอ๋ออ๋อเขาไลฟ์อ๋อเขาไลฟ์แล้วใช่ไหมครับช่วง
ในกลุ่มเขาไลฟ์แล้ว ในกลุ่มไลฟ์แล้วนะคะใครจะเข้าก็รีบเลยนะคะ
ปีนี้
ในกลุ่มไลฟ์แล้วนะรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มยังทันนะคะทุกคน
ออกเลขอายุอะไรนะสองสาม ปีนี้นะ
กระโดดปานกบ
ยี่สิบสาม
เนี่ยครับเลยถนัดที่ส่งหนุ่มส่งเนี่ย
โอ้ยแคทมี่ทำไมเธอไม่มาวันนั้นเออเธอไม่นี่เนาะแคทมี่ไม่ได้มาเพราะลูกป่วยนะคะวันนั้นสวัสดีน้องซันแฟนที่พี่แคทมี่พะนะ แหมคักนะจ๊ะ ใช่พระเอกหล่อมากชุดนี้วันนี้หล่อมาก คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม รีบเข้ากลุ่มนะคะน้องคะแนนมาแล้วจ้าคะแนนขึ้นก่อนแล้ว อืม
ตึงแบบตึงได้ป่ะแบบงามเลย
อืมบ่
เนี่ย แบบตึงแบบเงาเลย
เอาผมมาค่ะ
วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ไปใส่ผุนไปใส่ผุน
ฮะ
มีมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เซอร์ไพรส์ใคร
ไปใส่ผุนผมอยู่รถ
ใครอะไร
รอดูรอดู
ตั๋ว
รอดู
จริงเหรอ ในบนเวทีเหรอ
ไม่รู้
เอาไปทุกทีที่
เอาดีๆฉันว่าตัวแฟนคลับอะไรได้นี่แฟนคลับฟังอยู่นี่
เราไปหมูหมวดสวด เราไปเลื่อยบอกว่ารับจำใจ
ก็รอดู
พระเอกบอกมีอะไรเซอร์ไพรส์รอดูในกลุ่ม อะไรวะ เริ่มงงอีกแล้ว เริ่มเสียวดากแล้ว
อะไรค่ะ มันมาหาแม่
มา
แม่หันมาค่ะหันมาใส่ไฟ แม่หันมานี่ค่ะ
รองเท้าฉันสูงไปปะ
บัว
ป๊า นี่แกนบักม่วง
คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ตึงเลยแบบตึงแบบครับ ตึงแบบสุดแสนจะตึงหมด
อยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบือเอาใจไปหาหมองเจ
ๆเอียง
นักดนตรีบอกว่า เพลงช้าอาจารย์เล่นได้เพลงอะไรบ้างคะจือบอ โอ้ตายแล้วเคยลองจะเทียนเท่าสัน พุเตอร์บังกล้องเต็มเลยพี่น้อง เห็นแต่ดาก
ตอนยกมายกมาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ยกอะไร เข้ากลุ่มยังทันนะครับ
มันต้องแพ็คเข้าถุงดำอ่ะ
เอาผมมาใส่
ไม่ใช่คุณ
บอก
เออไม่ใช่บอท่าน เพราะมันเป็นเศษขืนสวย
อ่าขอ
ตั้งมาเก็บของเก็บเรากินเท่า
ขอรีบหน่อยพี่เตอร์
โอ้
พี่เตอร์เอารีบแดงบอก
แดงปลาแดงก็ได้ทั้งหมดห้าปลาแดงหมดเลย
แดงเนาะ แดงแดงแดงไหนล่ะ
ทุกคนครับ
นั่นอยู่
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ถ้ายังไม่เข้านะครับ รีบเข้านะครับ
มีเซอร์ไพรส์จริงเหรอคะพระเอก
ชอบเสื้อนางเอกมากมีพิกัดไหมครับมีครับผม
เสื้อตัวไหนคะ
เสื้อตัวนี้ครับ สามารถสั่งได้อาหารครับผม
เติมไม่เติมตาอีกเหรอหรือไปเติมนั่น
ไปเติมนู่น ชอบเสื้อนางเอกฉันฉันฉันจะเอาให้เลยว่า สองพันเก้า
คุณเตอร์รู้ได้ไง
ฉันรู้เลย
สองพันเจ็ด
นะเห็นไหม
ทุกคนครับตัวละสองพันเจ็ดครับแต่นางเอกนางเอกขาย เอ่อ เอ่อ
สองร้อยสิบ
ร้อยห้าสิบสี่
โอ้ย
ร้านนั่นนะบ่ต่ำกว่าสองพัน
สองสามทุกคนครับถือว่าเป็นความโชคดีทุกคนครับไม่รู้ว่าพ่อถูกเปล่า
ก็ซื้อเลขไหมล่ะ
ซื้อครับแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าซื้อไหมสองสาม เดี๋ยวเราเจอกันในกลุ่มนะครับใครมาหน้าเวทีก็มาเจอกันเด้อครับ
มาเจอกันเด้อครับมาพอกันเด้อครับ
ขายถูก มาพอกันเด้อครับ
ไปใส่นู่นใช่ไหมพี่เรา
เนี่ย ตอบไปก่อน
ผมพอจะเล่นละครได้ไหมครับ
โอ้ย ก็เพราะว่าเป็นตัวทีตัวอย่างเนาะ
ไม่ได้เล่นนาน ซื้อตั๋วทันไหมครับตอนนี้ซื้อตั๋วทันครับผม
ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งครับ พ่อถูกจริงเหรอ พ่อได้หนึ่งร้อยคือถูกหนึ่งร้อยบาทแล้วครับ
ถูกหนึ่งร้อยบาทก็คือได้เงินประมาณ
เจ็ดพัน
เจ็ดแปดพัน
แต่ไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่
พ่อถูกหน่อยนึง
อาจจะเจ็ดแปดพัน เป็นกำลังใจกับ พี่คะแนนด้วยนะครับผม นะครับนอกจากเราสองคนแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยทุกคนมีเป้าหมายในการคือมอบความสุขกับทุกคนนะครับขอบคุณ ผู้จัดด้วยนะครับเสียแปงนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ
มันจะลาเจียงโบ เดี๋ยวมันจะเจอของจริง แบบ full option
พระเอก
ครับ
พาไปกินตีน้อยหน่อยสิวันนี้
ไป ฉันเป็นไฟบังคับแล้วค่ะ
ครับทุกคน
เอ่อในทุกคนครับถ้าผมพูดเรื่องกินคูเตอร์จะเป็นแบบนี้แหละครับอ่าผมไม่ต้องอธิบาย
พาไปกินตีน้อยหน่อยนะพระเอกนะ
คือไม่ต้องอธิบายครับคนที่เป็นเป้าหมายแรกคือคูเตอร์ครับแล้วถ้าผมบอกผมไม่ไปเขาจะทำหน้าขู่ผมมีคลิปครับทุกคนครับ
ฉันไม่มีค่ะไม่มีคลิปค่ะ
ผมมีคลิปครับ ผมต้องอัดคลิปไปตลอดเพราะว่าวันนี้ผมขับรถครับน้องเบนไม่อยู่นี่ ผมมีคลิป คลิป คลิปล่าสุด
อุ้ยนี่ไงกล่อง
นี่นะครับทุกคนครับ
อันนี้กล่องอะไรเตอร์
เดี๋ยวมาแกะฉัน
เฉพาะผมใช่ไหม
เมียกองผมโอ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยนะมามาใส่เลย
เออใส่ซะ
ลืมมาเอาไว้
นางเอกบอกให้ไปเลี้ยงตีน้อยนะครับ
เฮ้ยแต่มันไม่มีผมตรงอะบอส
อ้าว
ผมตรงอยู่นู่นอยู่ในรถ
เอาไปเอาผมตรงไปแล้ว
อืมแบบ
ขอบคุณมีดโกนหนวดด้วยนะครับได้มาแล้วครับ
ผมอยากลองไปเซ็กซี่
ใช่แบบแบบ
ขอบคุณมากครับ
นี่
มีดโกนหนวดไฟฟ้าได้มาแล้ว
เหนื่อยยาวเลย เป็นไง
ขอบคุณมากครับ
เขาตื่นทำไมเบิ่งหันเอาหันไปเบิ่ง
ยิ้มตามทั้งสองคนจ้ากำลังใจหน้าจอขอบคุณครับ
โอ้ยแต่ว่ามันบ่ดีมันไหนดอกเพราะว่าเสือตัวนี้มันมาก่อ
แม่นไป
ไม่ใช่ผมตรงหรอ ไม่ต้องตีดมันตกใจ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ กดตรงปักหมุดนะครับผม คือผม ผมจะไปแล้วนะครับทุก
ผมสิไปแล้วเด้อครับ
คนครับผม
ผมสิไปแล้วเด้อครับ
ผมจะไปทำงานแล้วครับ
โอ้ย มาเมื่อยแท้
ผม ถึงคิวจะร้องเพลงแล้วครับ
เอาพี่เตอร์
โอ้ยลืมเป็นบอกน้องมักซาไส้ไปบ้านนี้
แม่คือปากแดงแท้
ไม่ได้ปากแดงไม่มือนี่
วันนี้ปากแดงค่ะทำไม ไม่ได้ปกติทาแต่ปากแดงด้วยฉันนี่
ปากแดงแล้วชอบไหมล่ะซัน
ชอบครับ
น่ะเห็นไหม
อุ๊ยเขิน
เนี่ยไปไปพูดซะเกิน
สรุปอีกสามวันทาปากแดงหมดทั้งสามวันเลย ฉันบอกเลย
ไม่วันนั้นฮามากที่ที่ที่แต่งตัววินเทจแล้วมัด แกะแล้วตอนบอกว่าใครแต่งตัววินเทจแล้วมัดแกะ
อ๋อมันก็มีที่เขาทำอย่างเงี้ยมันยอง
ไม่ก็ไม่ได้
แล้วฉันเดินเข้าไปอ่ะคือฉันเดินเข้าไปแก่ๆออกเลยนะเว้ยซัน
สู้จะมาแก่ง ขอลองเด้อ
เอา ฉันงงมาก
เดี๋ยวผมไปเอารถให้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ไปเลยไปเลยสั้นสั้น เอากระเป๋าลากไปไปก่อนเลย
ได้ครับ
วันนี้เราต้องดูแลตัวเองคุณเต๋อจะบ่ได้ปัดคิวให้ความเป็นบอ
ฮะ
คิว
เออ เป็นวะ
แมน
กูบ่เห็นมึงไง
คน มารอรอตรงหน้าล็อบบี้ครับนี่นี่แบบลืมเสื้อครับ
เสื้อไผ่
ทุกคนครับ ผมไปแล้วนะครับทุกคน
ไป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 ลูกไปไปไป ไปลูก
อาบน้ำหอมแล้วครับเนี่ย
ไม่ค่ะ พรมเหมือนพรมน้ำมนต์อะจากว่า
แล้วเป็นคนชอบใส่รองเท้าแบบสูงมากนางเอกอะ
เธอยังไม่ใส่อะไรเลยค่ะพระเอกเธอก็มีรองเท้าแต่ว่าเธอยังไม่ใส่ไง
แต่ผมไม่เคยใส่รองเท้าสูงเพราะว่าใส่ไม่ได้ ไม่กล้าใส่สูงคนอื่น
หนูก็สู้สิลูก
มันจะล้มเหรอ
ใช่ไม่ใส่สูงเลย
หนูสู้สิลูกแม่เขาใส่สูงแล้วหนู
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมัน
ถ้าเป็นเสียงมาให้เนี่ยกระเป๋าไว้นี่
เดียว
กูหลงง
จ้าเขามีเหตุผล
แอบแอบครับ
แอบแอบ
แอบกันใส่ของกับของกับพ่อเบิด
ถามเจ้าของคำเดียว
เปิดประตู
ว่าจือไหม จือบ่
บอได้หรอตอบให้อยู่บ่ บอเจอ
อ่ะ ว่าจือ
แม่น
คนเฮาชีวิตคนเฮามันเกิดมาเพื่อสู่ ความท้าทายความกล้าหาญ เฮาต้องสตรอง
พอที่อ่อนอันนี้ไม่ต้องบอก
ถึงแม้ชีวิตมันจะมีอุปสรรค
ถ้าเกิดที่อ่อนนี่ก็กอง
ใครซื้อบัตรกลุ่มปิดงานผับคือที่สุดใช่มันจะมีความแปลกใหม่
ไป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 ไม่สวย
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้การแสดงบนผับก็จะในผับก็จะมีชุดที่แบบ แปลกหูแปลกตา
เปลี่ยนไป เกือบเกือบเกือบ
ใช่ล่ะ โอ้
เอามา
ฮะ มาก่อยถือกล้องอันนั้นมาจะมาถือเอานี่
เออ
เออ
เกือบได้บ้านเนี่ย
ฮะเกือบได้ค่อยถือเอาดอก พี่น้องเดี๋ยวลงไลน์ก่อนเด้อ โอเคนะคะทุกคน ปิดไฟแล้วได้มาจำนี่ยังอยู่บ่
มาอยู่เอาไปหน้าเขาเถอะ
โอเคโอเค
เขาต้องไปชั้นสองเลยป่ะ
อืมไม่รู้ล็อบบี้อันไหน
ชั้นสอง
เออชั้นสอง โอเคนะคะรีบเข้ากลุ่มนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันค่ะ